สวัสดีค่ะ มาพบกันกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูอัญชลี ไชยวุฒิค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำสมาสค่ะ คำสมาสหมายถึงคำที่สร้างขึ้นใหม่จากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตเท่านั้นนะคะ เพื่อให้มีคำใช้ขึ้นมาใหม่ค่ะ คำสมาสแบ่งเป็น2ประเภทนั่นก็คือคำสมาสแบบสมาสและคำสมาสแบบสนธิค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำสมาสแบบสมาสค่ะ คำสมาสแบบสมาสก็คือการนำคำบาลีและสันสกฤตตั้งแต่2คำขึ้นไปมาเรียงต่อกัน อ่านออกเสียงต่อเนื่องกัน โดยมีลักษณะดังนี้ค่ะ ลักษณะที่1คำสมาสต้องไม่ประวิสัญชนีระหว่างคำที่มาสมาสกัน นั่นก็คือจะต้องไม่มีรูปสระ สระอะกำกับเวลาอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียง เช่น คำว่าอิสระบวกกับคำว่าภาพนะคะ ได้ เราจะตัดสระอะออกนะคะ ซึ่งก็จะได้คำว่าอิสรภาพนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะพละ บวกกับคำว่าศึกษานะคะ ตัดสระอะออกนะคะ ได้คำว่าพละศึกษาค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะ ศิลปกรรมนะคะ ศิลปะบวกกับคำว่ากรรมนะคะ ตัดสระอะออกนะคะ อ่านว่าศิลปกรรมค่ะ ต่อไปคำว่าวีรชนนะคะ ตัดสระอะออกนะคะ ก็ได้คำว่าวีรชนนั่นเองนะคะคำว่าหิมะ บวกกับคำว่าพานนะคะ ตัดสระอะออกได้คำว่าหิมพานต์ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำสมาสแบบสมาสในลักษณะที่2ค่ะ คำสมาสต้องไม่มีไม้ทัณฑฆาต ระหว่างคำที่มาสมาสกันนะคะ หรือไม่มีการันนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันค่ะ เจดี บวกคำว่าสถานนะคะ กลายเป็นเจดียสถานค่ะ แพทย์บวกกับคำว่าสมาคมนะคะ กลายเป็นแพทยสมาคมค่ะ คำว่าสัตว์บวกกับคำว่าแพทย์นะคะ อ่านว่าสัตวแพทย์ค่ะ คำว่าทิพย์บวกกับคำว่าเนตรนะคะ ได้คำว่าทิพยเนตรค่ะ ต่อไปคำว่าพิพิธภัณฑ์นะคะ บวกกับคำว่าสถานนะคะ ได้คำว่าพิพิธภัณฑสถานนะคะ ต่อไปเรามาดูคำสมาสแบบสมาสในลักษณะที่ 3 ค่ะ ก็คือการอ่านคำสมาสจะอ่านออกเสียงสระต่อเนื่องกัน แม้พยางค์ท้ายของคำหน้าจะไม่มีรูปสระกำกับ ก็จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงสระอะ เช่น แพทยสมาคมอ่านว่า แพทยสมาคม สัตวแพทย์อ่านว่าสัตวแพทย์นะคะ พิพิธภัณฑสถานอ่านว่าพิพิธภัณฑสถานนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ องครักษ์อ่านว่าองครักษ์ บรรณรักษศาสตร์อ่านว่าบรรณรักษศาสตร์ วสันตดิลกอ่านว่าวสันตดิลก ไปรษณียบัตรอ่านว่าไปรษณียบัตร ปูชนียบุคคลอ่านว่าปูชนียบุคคล ต่อไปคำสมาสแบบสมาสในลักษณะที่ 4 นะคะคำสมาสจะแปลความหมายจากหลังมาหน้านะคะ เช่นคำว่าโจรบวกกับคำว่าภัยนะคะ เท่ากับ รวมกันแล้วก็คือโจรภัยนะคะ แปลว่าภัยที่เกิดจากโจรนั่นเองนะคะ ต่อไปคำตัวอย่างที่ 2 ค่ะ สัตว์บวกคำว่าแพทย์นะคะ อ่านว่าสัตวแพทย์นะคะ แปลว่าแพทย์ที่ดูแลรักษาสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าประวัติบวกกับคำว่าศาสตร์นะคะ อ่านว่าประวัติศาสตร์ แปลว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาในอดีตนะคะ ต่อไปคำว่าถาวร บวกกับคำว่าวัตถุ อ่านว่าถาวรวัตถุ แปลว่าสิ่งของที่มั่นคงยั่งยืนค่ะ ข้อสังเกตนะคะ การอ่านคำสมาสต้องอ่านออกเสียงสระต่อเนื่องกันระหว่างคำ ถ้าไม่อ่านต่อเนื่องกันและไม่แปลความหมายจากหลังมาหน้านะคะ จะไม่ถือว่าเป็นคำสมาสค่ะ เช่นคำว่าประวัติบุคคล อ่านว่าประวัติบุคคล แปลว่าความเป็นมาของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ นายกสมาคม อ่านว่านายกสมาคม แปลว่า นายกของสมาคมค่ะ ประวัติวรรณคดี อ่านว่าประวัติวรรณคดี แปลว่าความเป็นมาของวรรณคดีค่ะ ลักษณะที่ 5 ของคำสมาส แบบสมาสนะคะ ก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วยพระเป็นคำราชาศัพท์เกี่ยวเนื่องกับอวัยวะในร่างกายเป็นคำสมาสค่ะคำว่าพระแผลงมาจาก คำว่าวระในภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตนะคะ และเป็นคำราชาศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะของร่างกาย ถือว่าเป็นคำสมาสค่ะ เช่น พระกรนะคะ ที่แปลว่าแขน พระหัตถ์ที่แปลว่ามือ พระชงนะคะ ที่แปลว่าแข้งนะคะ พระบาทที่แปลว่าเท้านะคะ พระเนตรที่แปลว่าตา พระอุระที่แปลว่าอกนะคะ ถ้าคำว่าพระนำหน้าภาษาอื่นนะคะ เราจะไม่นับว่าเป็นคำสมาสค่ะ เช่น พระเจ้า คำว่าเจ้าเป็นคำไทยแท้นะคะ หรือว่าคำว่าพระเขนยนะคะ คำว่าเขนยเป็นคำเขมรค่ะ คำว่าพระที่นั่งนะคะ คำว่าที่นั่งเป็นคำไทยแท้ค่ะ หรือพระเก้าอี้นะคะ คำว่าเก้าอี้คือคำภาษาจีนค่ะ ต่อไปเรามาดูคำสมาสแบบสมาสในลักษณะที่ 6 นะคะ คำที่ลงท้ายด้วยคำว่าศาสตร์ กรรม ภัย ภาพนะคะ มักจะเป็นคำสมาสค่ะ เช่น คำว่าโหราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ พาณิชยศาสตร์ คณิตศาสตร์ โจรกรรม ศิลปกรรม อุตสาหกรรม ศัลยกรรม เสถียรภาพ สถานภาพ อิสรภาพ ทุพพลภาพ อุทกภัย วาตภัย และทุพภิกขภัยค่ะ สรุปแล้วนะคะคำสมาสนะคะก็คือวิธีการผสมคำของภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ ไทยได้นำมาดัดแปลงเป็นวิธีการสมาสแบบไทยนั่นเองนะคะ ลักษณะของคำสมาสก็มีดังนี้ค่ะ 1. เป็นคำที่มาจากภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตเท่านั้นนะคะ แล้วคำที่รวมกันแล้วน่ะจะไม่เปลี่ยนแปลงรูปคำแต่อย่างใดนะคะคำสมาสเมื่อออกเสียงต้องต่อเนื่องกันนะคะคำที่นำมาสมาสกันแล้วน่ะความหมายหลักจะอยู่ที่คำหลังนะคะ ส่วนความหมายรองนะคะ จะอยู่ที่คำหน้านั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของคำสมาสนะคะ แล้วก็คำสมาสแบบสมาสนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เรามาติดตาม เรื่องคำสมาสแบบสนธิกันค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ